สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่หนังสั้น วิดีโอคอมเมนต์นะครับ หนังสั้นมาราธอนประจำวันที่ 20 นะครับ พฤศจิกายน 2563 นะครับ วันนี้ก็มีผมแต่เพียงผู้เดียวนะครับ โซโล่กันไปนะฮะวันนี้ก็สมาชิกประจำห่างหายครับ เราว่าน่าจะไปดูเทศกาลหนังญี่ปุ่นกันนะครับ ก็วันนี้เป็นโปรแกรมเบิ้ลอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือมีโปรแกรม 17 กับ 18 นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่ ก็มีทั้งหนังที่เรียบๆนะครับ แล้วก็มีหนังที่โปรแกรม 18 เนี่ยจะค่อนข้างฉูดฉาดกันหน่อยนะ เริ่มกันที่โปรแกรมที่ 17 ละกันนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องว่าไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า พยายามฟังจากในหนังก็ยังฟังไม่ค่อยออกเหมือนกัน น่าจะชื่อว่าทอตั้นหรือทอฝันทออะไรสักอย่างนะครับ A Poetry of a Girl Who Fell to Earth นะครับ ของบูเก้นภัสสรนะครับ ก็เป็นเท่าที่ลองหาข้อมูลมาเนี่ย ก็คือน้องคนทำเนี่ยก็คือเป็น thesis นะครับ ไปเรียนอยู่ที่นิวยอร์กมา หนังเรื่องนี้ เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะมีการหยิบยืมเอา Chungking Express นะครับ มาใช้ด้วย แล้วก็แต่ว่าเป็น Chungking Express ที่อาจจะต่างไปจากหนังที่ได้รับอิทธิพลมาจาก Chungking Express เรื่องอื่นๆอย่างเช่น การที่ให้ ตัวละครเอกเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับ แล้วก็ เธอเนี่ยก็เหมือนยังลืมอดีตอะไรบางอย่างไม่ได้นะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์อยู่กับ อาม่าที่เสียไปอะไรเงี้ย หนังก็ อยู่ดีๆก็มีประเภทแบบ ผักผึกอะไรเงี้ยโผล่เข้ามาอยู่ในตู้เย็นนะครับหนังก็จะเล่าไปพร้อมกับการที่มี เด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ 22 นะครับก็มาแอบชอบเธอนะมาแอบชอบเธอ ซึ่งก็เรื่องมันก็ดำเนินไป หนังเรื่องนี้ผมว่าน่ารักดีนะครับ น่ารักดีแล้วก็ production อะไรเนี่ยดีมากเลย อันนี้อาจจะเป็นแบบความรู้สึกส่วนตัว เพราะว่าพอดูจากชื่อทีมงานแล้วเนี่ย ก็กลายเป็นโหเป็นลูกศิษย์ผมทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นลูกศิษย์แบบว่าที่ จบไปนะจบไปหลายรุ่นแล้วนะครับ ก็กลับมาช่วย เหมือนจะเป็นเพื่อนนะเหมือนจะเป็นเพื่อนนะกลับมาทำงานนะครับ แล้วก็โอ้รู้สึกว่า งานชิ้นนี้ก็ออกมา production ก็ดีทีเดียวนะครับ ดีทีเดียวก็รู้สึกลูกศิษย์เราก็ ฝีมือเป็นที่ยอมรับนะครับ ตัวเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่าก็เชียร์ให้เข้าช้างเผือกอยู่เหมือนกันนะ รู้สึกว่าโดยสไตล์อะไรเงี้ย มันดีไซน์ออกมาเพื่อที่จะรับใช้ ตัวเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีนะครับได้ดีก็เป็นหนังแบบที่ เท่ๆด้วยนะเท่ๆแล้วก็ออกแบบงานสร้างอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าใช้ได้นะครับ ส่วนโปรแกรม17เนี่ยเอาจริงๆผมว่าจะค่อนข้างหนังนิ่งๆจะเสียดายหนังเรื่อง Undeveloped Place นะครับซึ่งไปตามเรื่องเกี่ยวกับ รถไฟนะครับเส้นทางรถไฟสายวงเวียนใหญ่ที่ไปมหาชัยนะครับแล้วก็ไอ้พวกตลาดล่มหุบอะไรเงี้ยว่า มันทำไมมันถึงไม่มีการแบบว่าพัฒนาคนมันเกิดความลำบากไงแต่ว่าตัวหนังเนี่ยมันเลือกที่ตัวหนังคนทำเนี่ยเลือกที่จะใช้วิธีการเล่าแบบ คือเหมือนมีงานเสวนาอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการ talking head ซึ่ง talking head ยาวมาก ยาวแบบคือเหมือนเป็นหนัง talking head ที่แบบให้ปล่อยให้คนแบบพูดโซโล่ไปนะครับมันเลยทำให้หนังมันน่าเบื่ออยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ เหมือนประเด็นที่พูดอ่ะมันก็จะพูดประเด็นกว้างๆอ่ะซึ่งเอาจริงผมก็ว่าใครก็พูดได้ <laughs> เช่น พูดว่า ความลำบากของคนที่นั่งรถไฟมันเป็นยังไง อะไรเงี้ยคือปัญหาคือสารคดีไม่ได้ให้อะไรใหม่กับคนดู นะพูดในสิ่งที่คนดู รู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบ <coughs> ความรู้สึก ที่ เกิดความคิดอยู่ในใจผมเหมือนกันนะว่า <laughs> กูดูทำไมวะ <laughs> ดูอยู่ทำไมน้ออะไรเงี้ยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ กำลังนึกอยู่นะครับบางเรื่องก็หลงลืมไปแต่ว่ามีอยู่2เรื่องนี้แหละก็จะมีเรื่องแรกกับไอ้Undeveloped Place เนี่ยที่จำได้นะครับ ขออภัยบางเรื่องก็ร่างกายไม่ไหวครับหลับไปเลย <laughs> หลับไปเลย มาถึง18ดีกว่าครับ18นี่มีอะไรให้น่าพูดถึงเยอะนะครับ เรื่องนึงที่รู้สึกประทับใจในวันนี้นะครับเป็นหนัง T4 จากจุฬาจะฉายในกลางจอตอนอาทิตย์หน้านะครับผมก็พูดง่ายๆคือได้ดูก่อนนะได้ดูก่อนชาวบ้านเขาก็มีแค่เรื่องนี้นะครับที่ได้ดูก่อนชื่อเรื่องว่าWhat Are We Waiting For นะครับของอภินัท ชั้นบุญใสนะครับ ชื่อไทยว่าวิวาฝ่าฝนมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ หนังเรื่องนี้สนใจดีครับคือมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับ ใครที่ติดตามวงการหนังศึกษาน่าจะพอได้ดูหนังปีที่แล้วนะครับที่เข้าชิงช้างเผือกนะครับก็คือมีหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่าอุกานะครับเป็นหนังเด็ก ICT นี่แหละนะครับของรัฐธรรมนูญสุภาพภูธรนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องการปักตะไคร้นะครับซึ่ง ในหนังเรื่องนั้นเนี่ยมันจะมีลักษณะของ นรกคือคนอื่นเลย <laughs> คือแบบทุกคนแบบฟอสให้นางเอกเนี่ยต้องปักตะไคร้ให้ได้นะครับในขณะที่หนังเรื่องWhat Are We Waiting For เนี่ยก็เป็นหนังที่ มีองค์ประกอบส่วนหนึ่งนะที่เกี่ยวข้องอยู่กับเรื่องของการความเชื่อเรื่องการปักตะไคร้นี่แหละแต่ว่าหนังก็ หนังจะมีโทนของน้ำเสียงแล้วก็รายละเอียดเนี่ยที่แตกต่างไปนะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง มีงานแต่งงานแล้วก็เกิดฟ้าฝนอะไรอย่างนี้แล้วกันโทนของหนังเนี่ยจะเป็นหนังที่แบบว่า ที่ผมว่าโอ้ production เนี่ยทำดีนะแล้วก็จุดเด่นมากๆเลยของหนังนะครับโดยเฉพาะหนังโดยเฉพาะหนังเรื่องนี้คือ เรื่องของบทนะครับในความรู้สึกผมเนี่ยหนัง น้องๆนิเทศจุฬาเนี่ยจะมีการเขียนโครงสร้างเรื่องนะครับหรือแบบพวก beat sheet อะไรพวกนี้ภาษาการเขียนบทจะเรียกว่า beat sheet หรือเป็นโครงสร้างว่าพอถึงอย่างนี้ต้องมีอย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าน้องๆเนี่ย จะแม่นนะครับรุ่นพี่ๆอะไรที่ผ่านมาเนี่ย หนังนิเทศจุฬาเนี่ยจะมีความแม่นในเชิงโครงสร้างบทพอสมควรอย่างหนังเรื่องนี้ ก็จะรู้สึกว่าโอ้โหหนังเนี่ยมันมี เป๊ะเป๊ะเป๊ะเดี๋ยวจะต้องมีเผยอย่างนี้ให้คนดูเห็นมีจุดนี้ทำให้เห็นมีทำให้คนดูลุ้น ดูไปจนโหจะจบเรื่องยังไม่แน่ใจยังลุ้นแบบว่า ยังเดาไม่ออกเลยนะครับว่าหนังมันจะไปทางไหนอันนี้ก็ต้องขอชื่นชม ในชั้นเชิงในการเขียนบทรวมถึงจุดที่เราชอบมากคือ การใช้มันจะมีทริคอยู่แบบหนึ่งนะครับ ในวิธีการเขียนบทนะก็คือเราเรียกว่า มันเริ่มมาจากการทำละครเวทีนะครับเป็นเทคนิคที่ใช้ในละครเวทีที่เรียกว่าปืนของเชคอฟนะครับปืนของเชคอฟเนี่ยหมายความว่า ถ้าสมมติคนดูเนี่ย เห็นปืนนะเห็นปืน ถูกใส่ไว้ในลิ้นชักนะครับบนเวทีละครเวทีเนี่ย ปืนเนี่ยจะต้องถูกเอามาทำคลี่คลายอะไรบางอย่างยกตัวอย่างเช่นสมมติเราดูพาราไซต์นะครับดูพาราไซต์เราจะเห็นว่าพาราไซต์เนี่ยจะมีการใช้ไอหิน ก้อนหินที่มันมีความที่เปิดเรื่องมาแล้วก็เขาคุยกันว่าซื้อก้อนหินไอ้ก้อนหินนี้จะทำให้นำโชคลาภอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งดูตอนแรกเนี่ยมันดูจะแบบ ใส่เข้ามาเพื่อเป็นเหมือน อะไรก็ไม่รู้ นะไม่มีผลยังไงกับเรื่องก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าใครได้ดูพาราไซต์จะรู้ว่าไอ้ก้อนหินเนี้ย มันมีผล ยังไงกับเรื่องนะครับในตอนท้ายนะซึ่ง ในหนังเรื่องนี้ก็เหมือนกัน ในหนังเรื่องWhat Are We Waiting For เนี่ยก็มีการใช้ trick นะครับใช้ trick ในการเขียนบทที่เราเรียกว่าปืนของเชคอฟเนี่ย ได้อย่างผมว่าโห ได้ดีเลยนะได้ดีเลยคือ เล่าแบบไม่ spoil คือมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับกับตัวเอกนะครับ เราก็ไม่คิดหรอกว่าแบบไอ้อุบัติเหตุเนี้ย เราก็คิดว่าเอ้ยอุบัติเหตุเนี้ยมันคงเป็นตัวสร้างคล้ายๆโปรไฟล์ตัวละคร ทำให้ตัวละคร สองตัวที่อาจจะไม่ได้สนิทกันได้มาคุยกันอะไรแบบนี้นะครับ กลายเป็นว่า ทริคไออุบัติเหตุเนี้ย มันไม่ได้ถูกใช้แค่นั้นมันยังถูกใช้ไปสู่ จุดไคลแม็กซ์หลักนะซึ่งเป็นไคลแม็กซ์ที่ผมว่าโหสมเหตุสมผล มากๆเลยนะครับสมเหตุสมผลมากๆเลย แล้วก็เป็นงานที่รู้สึกว่า คือพอมันเกิดเหตุนั้นเกิดขึ้นอ่ะ แล้วก็จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเนี่ยผมว่าเป็นการดีไซน์เรื่องที่แบบ ที่แจ๋วมากนะอันนี้ขอชื่นชมน้องเลยครับว่า ดีนะรวมไปถึงตอนจบนะครับถ้าเกิดมองย้อนกลับไปดูหนังในกลางจอรุ่น ผ่านมาแบบตลอด10ปีที่ผมตามดูหนังสั้นนักศึกษามาเนี่ย จะเห็นว่าผมเนี่ยจะ และบรรดาเพื่อนๆที่ดูหนังกันเนี่ย ที่ติดตามวงการหนังนักศึกษามาเนี่ยจะรู้สึกว่า หนังจากนิเทศจุฬาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะจบหวานเกินไปนะหวานเกินไปรวมถึงเช่นแบบหวานเกินไปเช่น ทะเลาะกันมาแทบตายอ่ะตอนสุดท้ายมันต้องจบดีอ่ะจบดีแบบเหมือนแบบลืมไปแล้วว่าทะเลาะกันอ่ะนะคือมันหรือบางทีมันมีความคลี่คลายแบบที่เราอาจจะไม่เชื่อนะครับเช่นแบบอุ้ยเนี่ยพ่อแม่เขารักเรานะ เขาจะต้องแบบสุดท้ายที่เราทะเลาะกันมาเนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่หลายเรื่องจะมีการใช้เขาเรียก montage flashback นะนั่นคือเอาภาพเหตุการณ์มาตัด ต่อนะเป็น montage เงี้ยแล้วก็ ย้อนอดีตทำให้ตัวละครแบบคิดได้อะไรเงี้ยซึ่งหลายๆครั้งรู้สึกว่าอันนี้เป็นการโกงบทนะครับแต่ว่าหนังเรื่องนี้เราว่าเป็นการเลือกตอนจบที่เราว่ากำลังดีนะครับกำลังดีคือก็จบแบบที่เป็นอะไรเป็นเทรนด์นิยมของน้องๆนิเทศจุฬาที่จะทำต่อรุ่นต่อรุ่นมาแต่ว่าเขาเลือกที่ให้มันไม่อีอ่ะ มันไม่อีเกินไปแล้วมันก็ไม่ dark เหมือนหนัง ICT มันก็ไม่คือหนัง ICT เนี่ยมันที่รู้กันส่วนใหญ่มันก็เลือก way ที่แบบว่าดูแบบว่า dark ไม่ค่อยสมหวังอะไรประมาณนี้นะครับ ในขณะที่หนังเรื่องนี้เลือก way ที่เราว่าอยู่ตรงกลางอ่ะเราว่าเลือกใช้ได้เลยนะครับเป็นหนังที่ ก็ขอเชียร์นะครับขอเชียร์เรื่องหนึ่งขอให้เข้าช้างเผือกนะครับ เรื่องต่อมาที่น่าสนใจนะครับคือWho Lost from Education นะครับเป็นหนังสารคดีนะหนังสารคดีตอนแรกตกใจเห็นโลโก้คณะตัวเองขึ้นแบบเฮ้ยทำไมเราไม่รู้จักหนังเรื่องนี้อ๋อก็เป็นน้องอีกเอกหนึ่งนะครับส่งมาก็หนังเรื่องนี้ก็ไปถ่ายเด็กๆที่เรียนอยู่ที่ ตาม synopsis เขียนมาเลยคือไปถ่ายที่อมก๋อยนะครับอมก๋อยเชียงใหม่ แล้วก็ พูดถึงเรื่องความไม่เท่าเทียมกันทางการศึกษานะครับ อย่างแรกเลยที่ต้องขอชมคือ เราว่า ถ่ายมาดีนะครับถ่ายดีเห็นชีวิตเห็นอะไรต่างๆเห็นเขาเรียก cinematic อ่ะถ่ายมา cinematic มากนะครับถ่ายเห็นแล้วก็ดูไปตากล้องอ่ะ <laughs> ก็เป็นลูกศิษย์ผมเองนะก็รู้สึกดีใจอ่ะลูกศิษย์ตัวเองที่ถ่ายงานมาแบบว่าโอ้ ได้มาตรฐานนะครับเล่าเรื่องแต่ในส่วนของตัวประเด็นเนี่ยอาจจะรู้สึกเสียดายไปหน่อยนะครับ คือพอมัน คือ จริงๆมันน่าสนใจนะว่าแบบว่า เด็กที่มัน lost ไปจากระบบการศึกษา นะครับ โดยเฉพาะเด็กในกลุ่มที่เขาเป็นแบบชาติพันธุ์อะไรเงี้ยมัน lost ไป อะไรยังไงบ้างนะซึ่งหนังเนี่ยก็ พยายามหาข้อมูลนะมาได้ระดับหนึ่งนะครับแต่รู้สึกว่า เหมือนหลายๆครั้งมันไปเสียเวลาอยู่กับการแบบตาม ไปถามเรื่องนู่นนี่อะไรเงี้ยโดยเฉพาะช่วงท้ายๆที่รู้สึกว่ามันอาจจะหลุดจากประเด็นไปนะครับรวมถึง บางทีมันแบบ รู้สึกว่าประเด็นเนี่ยมันน่าจะลงลึกได้กว่านี้มันลงลึกได้แต่ก็เข้าใจได้ว่าคือปกติหนังสารคดีเนี่ยที่เด็กๆทำเนี่ย คือหนังสารคดีเนี่ยมันจะเป็นต้องมีพรรษาเยอะในการทั้งการทำและการดูอยู่พอสมควรนะครับทำเรื่องแรกๆเนี่ยมันก็จะมีความเก้ๆกังๆยังไม่รู้ว่าหรือสักเป็นเรื่องที่สองในชีวิตเนี่ยอาจจะยังแบบ ยังจับประเด็นได้ไม่แม่นนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าหนังมัน ชวนคนดูพาไปดูไปเห็นนะแต่แน่นอนก็เข้าใจว่าด้วยเงื่อนไขของการไปถ่ายอาจจะลำบากเช่นว่า เด็กที่มันจะเรียนจบแล้วเนี่ยเขาต้องไปแบบ ตัดสินใจที่จะลงไปอยู่เชียงใหม่ไปทำงานไปอยู่กรุงเทพไปทำงานเนี่ยมันหรือ เงื่อนไขที่ทำให้เขาไปไม่ได้นอกจากเรื่องเล่าเนี่ย คำบอกเล่าเช่น ค่าเดินทางจะไปอยู่เนี่ย2 เดือนมันก็หมดแล้วเนี่ย มันเกิดจากอะไรยังไงนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็ ยังรู้สึกว่าถ้าหนังพาเราไปเห็น แล้วก็เชฟประเด็นให้มัน คมกว่านี้รู้สึกว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากๆนะครับเรื่องหนึ่งนะเพราะในเชิง cinematic เนี่ย เราว่าโอ้เป็นหนังที่แบบ ใช้ได้เลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราว่า ดีนะครับดีชอบมากเลยคือเป็นแอนิเมชันนะครับชื่อว่า Who Are You นะครับของอัยรัตน์ทองดีประเสริฐนะครับไม่แน่ใจเป็นของลาดกระบังเป็นของลาดกระบังนะครับ เป็น ดูแล้วจะนึกถึง Mirror State ของลากองนะคือมันเป็นแมวเป็นแมวนะแมวน่ารักน่ารักเป็นแอนิเมชันนะแมวน่ารักน่ารักแล้วก็เดินไปก็เห็นผ่านกระจกก็เห็น เงา นะเงาของ เห็นเงาสะท้อนตัวเองแต่แมวไอตัวสะท้อนเนี่ยเป็นแมวผู้หญิงนะ คือมันชวนให้นึกถึง แนวคิดเรื่องMirror Stage นะครับของลากองเนี่ยแล้วก็หนังมันก็มีตัวแอนิเมชันก็มีวิธีการที่ทำให้แบบเราก็สนุกไปกับตัวงานอยู่พอสมควรแล้วก็ตัวแมวน่ารักนะครับออกแบบท่าทางอากัปกิริยาเนี่ยได้แบบดีพอสมควรนะครับก็ ดูอะไรโหดๆมาเหนื่อยๆมาก็หายเหนื่อยนะครับหายเหนื่อย อีกเรื่องนึง ไหนๆก็เป็นผู้ชมที่ได้ชมทุกเรื่องนะครับก็ขอพูดเยอะๆหน่อยแล้วกันบางเรื่องก็ขอที่ข้ามๆไปคือหลับนะครับหรือไม่ก็ลืมนะครับขออภัยด้วย Whisper นะครับของตั้มณัฐวรสุริยสารนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่ามันสั้นหรือเปล่าหรือมันยังไงยังเลยรู้สึกว่าหรือคือโจทย์เข้าใจได้ว่าโจทย์ cat film มัน ก็จะสั้นๆแบบนี้เนาะ แต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยได้สัมผัสถึง message รวมถึงตัว mood ตัวอารมณ์คือ message เราพอจับได้คือแบบมันก็แบบมีคือสองคนนี้มันคงมีความแบบ กุ๊กกิ๊กอะไร ใช่ไหมมีความแบบไม่กล้าเปิดเผยใจอะไรก็ว่าไปใช่ไหมแต่พอเวลามันสั้นอะเลยไม่แน่คือไม่ค่อยมันสัมผัสความ hurt ของทั้งสองฝั่ง ไม่ได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันเสียดายเพราะว่าโอเค เหมือนเรามีความรู้สึกว่ามัน เหมือนไป ว่นเวอร์อยู่กับช่วงแรกอะ ซะมากกว่าคือถ้าเกิดสมมติ dialogue มันถูกเกลาให้มันกระชับกว่านี้เข้าเรื่องปั๊บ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 อะไรเงี้ยเราว่าน่าจะดีกว่า แต่ว่า อย่างว่าหนังยิ่งสั้นยิ่งทำยากนะครับทำยากแต่ว่าโดยรวมๆก็ถือว่าก็ ให้ผ่านได้ <laughs> พูดแบบเหมือนเป็นคุณครูเลยนะตั้มนะ ก็โอเคอะไรเงี้ยน้องสีน้ำก็ สีน้ำไหมน้องสีน้ำก็ร้องเพลงน่ารักดีนะครับ แล้วสุดท้าย ที่พูดถึงแล้วกันไม่พูดถึงหนังคณะตัวเองแล้วกันนะครับ คือเรื่อง Why นะครับเรื่อง Why ของณัฐิชายางทองเป็นหนังจาก ราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยานะครับหนังเรื่องนี้มีโอกาสเคยดูมาก่อนนะครับเพราะว่า ตอนช่วงโควิดเนี่ยมีการฉายแบบ ออนไลน์นะครับก็คืออัพ YouTube นะครับแล้วก็ฉาย นะแล้วก็ฉายไป พอมาดูในโรงนะครับคือเป็นหนังแนว thriller นะครับคือที่สวนสุนันทาไอ้ราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยรุ่นก่อนที่ผมเคยดูหนังเข้ามาเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะชอบทำหนังแบบผีหนัง thriller หนังเลือดสาดมีบางปีต้องมีแบบว่าฉากแบบ เลียมีดนะครับมีเลียมีดกันเป็นแบบว่ากิจจลักษณะเลยนะครับ ซึ่ง หนังเรื่องนี้ก็มีลักษณะของความเป็น thriller นะครับแล้วก็โหก็ เดือด บทเนี่ย เราเคยฝากอาจารย์ไปบอกแล้ว คือบางทีมันก็จะดูงงๆนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะ บอกนะครับ ผ่านไปสู่ทางอาจารย์นะครับ ก็คืออาจารย์แฮนนะครับ แล้วก็น้องๆที่ทำคือพอดูในโรงเนี่ย มันได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน คือพอดูในจอ เราดูในจอ iPad มันก็เสียงเสริงมันก็ประมาณนึงอะเนาะ มันก็ไม่ได้พลัง แต่ว่าพอดูในโรงเนี่ย โอ้โห ไอฉากที่แบบ ลากผู้หญิงไปตบอยู่กลางห้องเนี่ย เฮ้ย ผมว่า ใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ รวมถึงไอตอนแบบฉากที่แบบไล่ล่าแบบ ล่ากันตอนท้ายอ่ะ แล้วก็ end scene อ่ะที่เป็นแบบ เป็น กล้องเคลื่อน tracking ออกเงี้ย แล้วก็ ค่อยๆโดรนค่อยๆเป็น drone shot ค่อยๆลอยขึ้นไปเนี่ยโอ้ยผมว่า cinematic มากเลย ดีมากเลยครับ รู้สึกว่าหนังของหนังเรื่องเนี้ย ถ้าได้ดูในโรงเนี่ย เราก็คงมีประสบการณ์อีกแบบหนึ่ง ก็น่าเสียดายว่าตอนแรกดูเป็นไฟล์นะครับ มันก็ลดทอนศักยภาพโดยเฉพาะด้านเรื่องเสียงเนี่ยไปพอสมควร นะครับแต่ยังไงก็ พอดูในโรงก็รู้สึกว่าก็ขอชื่นชมน้องๆอีกเช่นกันนะครับ ว่า ก็รู้สึกว่าทำถึงคนที่นั่งข้างหน้าเรานี่แบบปิดตา <laughs> ปิดตาไม่กล้าดูแบบรู้สึกสยองอะไรประเภทนี้นะครับ โอเคพรุ่งนี้นะครับมาราธอนเริ่ม มี เป็นโปรแกรมบ่าย 3:30นะครับ โดยโปรแกรมก่อนหน้านั้นจะเป็นหนังเรื่อง มันเตาเรนะครับ หรือกระเบนราหูนะครับฉายเป็น double bill ควบนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องชิงช้าสวรรค์นะ Forest View นะครับ ซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ของคุณ พุทธิพงษ์รุนเพ็งนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลรัฐเบสตันดีนะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมมันเตาเรนะครับ ก็มาขอเชิญชมนะครับ รวมถึงพรุ่งนี้โปรแกรมเดือดใช้ได้นะครับ หนังผมมีโอกาสได้ดูแล้ว หนังในมาราธอน ที่จะฉายพรุ่งนี้นะครับ 3 เรื่องนะครับ ได้ดูแล้วมี กระดูกหมูตุ๋นยาจีน ใครชอบหนังแนว feel good ก็น่าจะชอบหนังเรื่องนี้คือกันอยู่พอสมควรนะครับ มีเรื่อง กระสุนพิมเสนนะครับ เป็น thesis ลาดกระบังเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นหนึ่งในหนังที่ผมรู้สึกว่า ทำได้ดีทำได้เดือดและทำได้ถึงนะครับ แล้วก็กลพิการนะครับ เป็นหนัง thesis ของลาดกระบังอีกเช่นกัน ปีนี้นะครับ เป็นปีนี้ เป็นหนังที่ผมรู้สึก question อยู่เหมือนกันว่า ทำไมหนังเรื่องนี้ไม่ได้เข้า Young Thai Artist Award <laughs> คือผมว่าเป็นหนังที่เรื่องมันก็โอเคนะ ใครชอบหนังประเภทที่แบบ ตัวละครถูก กดดันจิตจิต นะครับ เดือดเดือด เล่นกับจิตวิทยา อะไรพวกเนี้ย ผมว่ากลวิการแล้วก็ไอการ production design ผมว่าแล้วก็การตัดต่อการถ่ายอะไรเงี้ยผมว่าโอ้ยมันเดือดนะตอนดู ในงานFresh and Rare เนี่ยผมว่ามันก็ ตื่นเต้นใช้ได้นะครับแต่ก็แอบสงสัยว่าทำไมมัน ก็ไปเลือกอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าอาจจะแบบเมื่อเทียบกันแล้วความเดือดอะไรเงี้ยอาจจะ หนังเรื่องกลวิการอาจจะรู้สึกผมว่าถ้าเป็นผมผมจะกลวิการเข้าอะไรเงี้ยนะครับ นั่นสินะ <laughs> ก็อย่าเชื่อผมนะครับพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วกันโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับพยายามที่จะทำ video comment ให้ได้ทุกวันนะครับสมาชิกก็หนีหายกันไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ